สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์ ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนไปนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก หินในท้องถิ่นค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าหินคืออะไร เราเรียนผ่านมากันแล้ว ถูกต้องแล้วค่ะ หินนะคะ เป็นวัสดุแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะประกอบไปด้วยแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป สามารถจำแนกหินตามกระบวนการเกิดได้สามประเภทนะคะ ได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปรนะคะ หินอัคนีคืออะไรคะนักเรียน เกิดจากอะไรเอ่ย ตอบครูได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หินอัคนีนะคะ เกิดจากการเย็นตัวของแมกมา เนื้อหินนะคะจะมีลักษณะเป็นผลึก ทั้งผลึกขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ บางชนิดอาจเป็นเนื้อแก้ว หรือว่ามีรูพรุนด้วยนะคะ หินอัคนีจะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือ หินอัคนีพุ และหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ อ่ะต่อไป หินตะกอน นักเรียนคิดว่าหินตะกอนคืออะไรคะ แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่ะใช่แล้วค่ะ หินตะกอนนะคะ เกิดจากการทับถมของตะกอน เมื่อถูกแรงกดทับ และมีสารเชื่อมประสานจึงเกิดเป็นหินนะคะ เนื้อหินกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นเม็ดตะกอน มีทั้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียดนะคะ บางชนิดเป็นเนื้อผลึกที่ยึดเกาะกัน เกิดจากการตกผลึกหรือว่าตกตะกอนจากน้ำ โดยเฉพาะในน้ำทะเลนะคะ บางชนิดมีลักษณะเป็นชั้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ จึงเรียกว่าหินชั้นนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะ หินแปร นักเรียนคิดว่าหินแปรเกิดมาจากอะไรคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย หินแปรนะคะจะเกิดจาก การแปรสภาพของหินเดิม ซึ่งอาจจะเป็นหินอัคนี หินตะกอน หรือว่าหินแปรก็ได้นะคะ โดยการกระทำความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาทางเคมี เนื้อของหินแปรบางชนิดจะตกผลึกของแร่นะคะ จะเกิดการเรียงตัวขนานกันเป็นแถบ บางชนิดอาจจะแทรกออกเป็นแผ่นได้นะคะ และบางชนิดอาจจะเป็นเนื้อผลึกที่มีความแข็งมากนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ วัฏจักรของหิน นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า วัฏจักรของหินคืออะไร มันเกิดจากอะไรคะ อ่า เกิดจากหินอัคนี หินตะกอน และหินแปร มีการเปลี่ยนแปลงจากหินประเภทหนึ่ง ไปเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นประเภทเดิมก็ได้ โดยมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คงที่ และต่อเนื่องอย่างเป็นวัฏจักรค่ะ และนี่นะคะเป็นภาพวัฏจักรของหินค่ะ เริ่มจากแมกมานะคะ เมื่อเกิดการเย็นตัวลง ก็จะกลายมาเป็นหินอัคนี ส่วนหินอัคนีเมื่อเกิดการผุพัง สึกกร่อน ก็จะกลายมาเป็นตะกอน และเมื่อตะกอนเกิดการทับถมกันเป็นเวลานานๆ ก็จะกลายมาเป็นหินตะกอนนะคะ และเมื่อหินตะกอนเกิดการแปรสภาพ ก็จะกลายมาเป็นหินแปรนะคะ เมื่อหินแปรมีการหลอมเหลวกันเกิดขึ้น ก็จะกลายมาเป็นแมกมานะคะ แล้วหินแปรเมื่อเกิดการผุพัง สึกกร่อน ก็จะกลับกลายมาเป็นตะกอนนะคะ ส่วนหินอัคนีเมื่อเกิดการแปรสภาพ กันเกิดขึ้น ก็จะกลายมาเป็นหินแปรนะคะ อันต่อไปประโยชน์ของหินและแร่ หินและแร่นะคะ แต่ละท้องถิ่นจะมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกัน จึงมีการนำมาใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะคะ มนุษย์นะคะจะใช้ประโยชน์จากแร่ในชีวิตประจำวันในลักษณะต่างๆ อย่างเช่น นำแร่มาทำเครื่องสำอาง ยาสีฟัน เครื่องประดับ อุปกรณ์ทางการแพทย์ และนำหินมาใช้ในงานก่อสร้างต่างๆนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์คือร่องรอย หรือซากของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในอดีต เมื่อตายลงไปแล้วนะคะ ก็จะเกิดการทับถมที่ชั้นหินตะกอนนะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ เกิดจากการทับถมหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต จนเกิดเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในหินนะคะ ในประเทศไทยจะพบซากดึกดำบรรพ์มากมายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งพืชชนิดต่างๆ อย่างเช่น ปะการัง หอย ปลา เต่า ไดโนเสาร์ และรอยตีนสัตว์นะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ สามารถใช้เป็นหลักฐานหนึ่งที่ช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมของพื้นที่ในอดีต ขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้นเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากพบซากดึกดำบรรพ์ของหอยน้ำจืด สภาพแวดล้อมบริเวณนั้นอาจเคยเป็นแหล่งน้ำจืดมาก่อนนะคะ และถ้าหากพบซากดึกดำบรรพ์ของพืช สภาพแวดล้อมบริเวณนั้นอาจจะเคยเป็นป่ามาก่อนนะคะ นอกจากนี้ซากดึกดำบรรพ์ยังสามารถใช้ระบุอายุของหิน และเป็นข้อมูลในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้อีกด้วยนะคะ นักเรียนคะครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ หกจุดหก การเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือ ดินน้ำมัน แล้วก็ซากของสิ่งมีชีวิต หนึ่ง ชนิดนะคะ อ่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำยังไง อ่ะ ครูมีตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูทำเองนะคะ อันนี้จะเป็นซากฟอสซิลของหอยนะคะ นักเรียนจะทำเป็น ซากฟอสซิลของพืชหรือสัตว์ก็ได้นะคะ ให้เลือกมาหนึ่งอย่าง ให้ทำในลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ พร้อมกับเขียนบอกด้วยว่า เป็นซากดึกดำบรรพ์ของอะไรนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งงานนะคะ ให้นักเรียนทำแผนผังความคิด สรุปเรื่องหินในท้องถิ่น ทำใส่สมุดหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ พร้อมกับระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่ะเท่ากับว่าในชั่วโมงนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองงานนะคะ นั่นก็คือ กิจกรรมที่ หกจุดหก แล้วก็ ทำแผนผังความคิดนะคะ อ่ะในชั่วโมงนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนเนื้อหาเรื่องหินในท้องถิ่น ในชั่วโมงหน้านะคะ ครูจะทำการสอบเก็บคะแนนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกับหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ จะเก็บคะแนนอยู่ด้วยกันสิบคะแนนนะคะ สิบคะแนนนี้ไม่หารนะคะนักเรียน ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนมาด้วยนะคะ แล้วก็จะขอเน้นย้ำไปในเรื่องของการอ่านโจทย์ อ่านโจทย์ดีๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย